สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพ้อกับสาวลาวคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศแลงๆ สาวลาวสิพามาย้อนยุค ย้อนยุคสมัยโบราณ <laughs>
บอกน้องผู้ใด
ว่าน้ำพี่น้องเฮ้ย
อัดเนี่ย
หึ
อัดเนี่ย
เลยอัดบ่เป็นแต่อัดเบิ่งดูอัดเบิ่งดู หมุนหมุนหมุน อัดลงไปแล้วก็หมุน เป็นบ่อีลอยอย่าหยัดต้องแห้ง หมุนบาดนี่หมุน ปะ
บอกน้องเพ
น้องนะพี่น้องมาสบรรยากาศย้อนยุคคืออีหยัง
มา
พาพี่น้องมาตั้งน้ำสาง
น้องตักน้ำจาก
โดยการหาบเอา
ซักนั่นนี่แหละ
หาบแบบสมัยโบราณ สมัยนี้ก็หาเบิ่งยากแล้วได้พี่น้องเอ้ย หาบน้ำ
ยังอีกสองยังอีกเสื้อหนึ่งเยอะ
น้องหลีกับน้องมิวเห็ดหยัง
อ่อนเครือเด้อพี่น้อง วิถีชีวิต
เอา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 ตายคักบาดนี่
ตอนนั้นจะส่งขาด ยักมา
พากันติดใจเครือเนี่ยบ่จังพากันมา โอ้ยอยู่ในตะพังหวยพี่น้องเอ้ย ได้เครือแล้วก็พากันหลินบาดนี่
วิถีชีวิต
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาวลาวแชลแนล
สองเสื้อสาม จับนะแม่สี่เสื้อแล้วตอนหลังก็ยังสี่เสื้อมันลงไปเอง
แม่น้องมิวสิมาตักน้ำ
จับจับ
ตักน้ำสางหวยคือเก่าอะไรพี่น้อง สางหวย อุ้ย
ยังดึกไปอีก
แต่พ่อเขาจะตัดเครือตัวนี้เขาจะมาแป้งทางลงนั่นนี่บอก แป้นปานหัวโลน ไปลงไปลงหวยป้าลงไปเบิ่งน้ำสางป้า
จับจ้ะ
พาพี่พาน้องลงไปเบิ่งน้ำสางป้ามันเป็นยังไงลักษณะของน้ำสาง คลิปก่อนก็ เอาลงแล้วได้คลิปหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสมาแลนลงรถอันนี้
พ่อยังมาแลนลงแขนนี่
นะเขาว่าออกกับเพิ่นเพิ่นก็จะว่าออกกับเขานำ
พ่อเอาเกิ
เกือบกระบถือ
เกิดกระบอกถือ
เปิดประตูยับออกก่อนลูกให้เพิ่นเปิดประตู
ประตูอยากหัวเขา
ออกมาใกล้ๆน้ำสิเกาะนะ
น้ำเกาะเด้อ
นี่อยากไป
น้ำเกาะปลา
เปิดประตู ทางเขาตักน้ำพี่น้อง เฮ็ดหัวอัดไว้ยันงัวควายลงไปกินน้ำ น้ำงามในงัวควายเห็นมันก็อยากหมุนลงแล้วแหละ ต้องเฮ็ดประตูปิดไว้ น้ำลายเนาะ เอ็งมาเมื่อน่ะน้ำน้อยเดียวเนาะ
ตักทิ้งเหงื่อซะก่อน โอ้ยตักทิ้งเหงื่อ
ตักใส่ขู่แล้วกันเอาขึ้นมาหาอยู่โคกพี่ตะว่าลูก พวกอีหลีดนะ
เหนียวก่อน
อืม กินแต่น้ำลายจนว่าท้องแหนนท้องอ่าง หอนรุ่นพี่น้องเอ้ยกินแต่น้ำ ที่ห้องขึ้นพักแห้งๆสะดอกน้ำข้มหอน โอ้ยผู้นี้กะ กินจนบีบเอา
โอ้ยคุณเจ้าอุ่นจ้ามันคือหายแล้วทางอันนี้ลงมาเอา
อ่ะกินเนี่ยเอายังกินเอาอยากกิน
กินได้นะมันจะสุกกะลูกมันบ่นอน
อ่ะฉันทำงานวันอาหารมาก่อน
เออไปหา
เออเอ้ยเอ้ยดูหนัดเอ้ย
เออเออ
หายแล้วบอกมา อย่างเนาะ
เห็ดสิ
สมัยแต่สาวลาวยังน้อยประมาณอายุประมาณ สิบกว่าปี
ไปมิ้ว
เสียง
ไปอย่าลงอย่าลง
สิหาบเอาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยน้ำนะ
อย่าลงอย่าลงอย่าลง ไปขึ้นขึ้น
หาบขุมาแล้วก็
เสิร์ฟ โอ้ยอยากพึ่งนะกูยังอยากกิน
ตักเมื่อ
เออ เออกระซังนะ
มาหลายคนน้ำเบิดแล้วก็พากันนั่งเผาเบิดมื้อเบิดเว้นเพื่อสิได้น้ำเมื่อกิน
เขากินก่อนเขากิน ขึ้นมากินอยู่พี่เด้อมันสิหย่อนข้างหย่อนโค้ง
จะมากินเพิ่มคือ
โอ้ยโอ้ย
ใครเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามให้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อฝากสองน้องใหม่ กดติดตามหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวลาวแน่ น้องโดนัทเบิ่งดูกินน้ำหลาย จนขี้โผล่ออก
กินน้ำแล้วมาเลยมิ้ว
หลานหน่อย
น้ำ
ให้สหาบจ้ะนะ
เบิ่งดูน้ำนี่ เบิ่งดู นี่
ฮะ
นี่
เบิ่งหยังโอ้ยน้ำสางหน่อยมันบ่มีน้ำลูกน้ำน้ำก็บ่เป็นตะกินตัวนี้
ปลาคอวิเศษจะไปทางไหนแหละ ปลาคอนะป้าเอ้ย
เบิ่งน้ำงามพี่
เก็บมันจนแห้งเลยมันยังไปได้เสย
ห่วย
อีลี่ได้หน่อย
มันอยู่ในใส
จักแล้วหาแถวนี้ก็บ่เห็น
อีลี่ได้ หากับเห็น
เนี่ยมันอยู่ในใสสตะกี้นะ
ตั้งไว้ในหมองตีนโดนัทนะ
อยู่ในเตียงอยู่น่ะใส่ใส่กระปุกอันนั้นไว้ตอนเขาตักน้ำกิน
มองมีเลย ว่าเห็นว่ามันสีลอยไปว่ามันสีกระแดงแถวน่ะกับบ่มี
บ่มีได้
ว่ามันสิลงมาสางกับบ่มี
ว่าว่าเด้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 
ยังอยู่ได้ในถังนะ
มาเร็วมิว
หืม
ยังอยู่ได้ในถังนี่กระโหลกได้
เด้เด้เด้
อิหยัง
เด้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 
ถามตัวใด
เอาเฮ้ยยัง
เด้เด้
ทั้งทั้งสองขาง
ยาอยู่นั่นแล้ว
นี่ได้กระโดดกระโดด
มันคงหิวนะ
ในหูน่ะบ่ มันเป็นหูเข้าไปบ่
มันเป็นขางค่ะมันเป็นหูน้อยๆบ่ล้มดอกแขนน่ะ
ใช่ อยู่หลุมพวก
มีลมของน้ำสวนมันนะ
หม่องน้ำออกนะ
อืมหูน้ำออกนะเฮ้ย
อืมเจ้าว่าทางในมันสิเป็นหม่องอยู่จังเนาะ
เอ็งเอ็งเอาไม้แหย่เข้าไปเบิ่งแล้วมันเป็นหมองนะ มันเป็นถังเข้าไป
อืม แสดงว่ามันเป็นหม่องเข้าไปแล้วมันปลามันเข้าไปแล้วมันใหญ่แล้วมันออกมาบ่ได้บ่จังเนาะ
ย่านอยู่เฮ้ยย่านออกมาบ่ได้มันเป็นถังแล้วย่านมันออกมาบ่ได้
เนาะ เขาใส่กับแบบ <laughs> จักสิว่าหยัง
แล้วมันสิใหญ่ค่าถังมันแล้วมันออกบ่ได้
คันว่าปลามันออกมันเข้าบ่ได้มันบ่ได้กินอาหารมันบ่ตายติซะ
เรียกแล้ว
เจ้าของเพิ่นจังเนาะ บอกไปเลยเด้อบัดนี้บอกไปแล้ว
วิถีชีวิตลาว บ้าน ไร่บ้านนาบ้านป่าบ้านดงตักน้ำยังสมัยแบบโบราณพี่น้องเอ้ย บ้านสาวลาว แชลแนล ยังโบราณอยู่ ยังบ่มีการพัฒนา ที่มามันสาวหนังบ่ได้งามปานนี้นะ
มันหลายแหละเขาตักลงบ่จัก กระปุกเพิ่นนี่เฮ็ดแนวนั้นเนาะบัดนี้ เบิ่งน้องแหน่เด้อหั่นเด้อ ไปยืนเบิ่งอันยืนเบิ่งเอื้อยหลิน
บ่อยากเมื่อ อยู่อีกหน้าว่าซะ
ไผ
ลิด
โอ้คำพอแห้ง
ความคักว่าซะ ไอวี่เจ้าคือบ่บอกเฮาแต่เช้าผมมาว่า จนสิเมื่อจังบอก
<laughs> บอกบ่หลิน อันนี้หาหาพ้องน้องจิ้งหรีดอันนี้
มาหาที่ไกลๆแหน่มันสิไหลลง
คือสิซึมลงมาคือเก่าแล้วอยู่ว่าหั่น <laughs> ให้เพิ่นเอาหาบคุมาเพิ่นนั่นยันหาบ่ฮอดบ่
อืม
เอาอันนี้มา
ยิ้มไล่เปิดอยู่แล้วงอก็ได้
อืม กลางห้วยคักแน่อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่กับโต๊ะกลางโลด ยามอันยามยามฝนนี่ น้ำมามันก็สิท่วมเบิด ขี้ดินขี้ดอนไหลลงท่วมคือเก่า ยามแล้งมาบัดนี้ ก็มาขวัดมาสะออกคือเก่ากินได้คือเก่า หลายบ้านหาหกบ้านผมมากินนี่
คิดว่าสร้างน้อยๆเลยดิ น้อย
ส่วนหลายเขาเจ้าก็แก่ใส่กระพุ้ย ใส่ถังใหญ่ๆใส่รถอีแตก มาตักขึ้นใส่แล้วก็